สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบคนดังครับ อ๋อ คนดังไฟ ได้ตัวเลยหูกลาง พอกิน โอ้ ตานะผู้เดียวเลยบัดนี้นะ มานผู้เดียว ก็โพดเถอะนะครับ นี่ก็เป็นวิธีหากินอีกแบบนึงนะครับ เขาเรียกว่าซ่อนกระด้งครับ ก็จะมีพวกกุ้ง พวกปลาซิว ปลามัดนะครับ มีหยังยายนะ หอยบ่ อ๋อ ตึกปลาไว้แล้วงมหอยเนาะ โอ้ ได้การ ได้การ มึงดู หอยจูบ
หอยจูบ
ได้อีกถุงแล้วนี่
ได้สอง
สองถุงเลย นี่ โอ้ ได้หลายเนาะยายเนาะ คุ้มแล้วแม่นบ่ หนาว อากาศหนาวเนาะยายเนาะ
โอ้ย หนาว
มันหนาวจักสองมื้อสาม
หนองแก้งทรายของแห้งเต็กเดี๋ยวมื้อนี้เนาะ
คนหลายบ่ทางผู้
อันมันมีหลายหนองได้ สองสามหนองผมมื้อนี้ ได้บ่ไทซ่อน
ตอนนี้อากาศประมาณ
ปลาตรงกายปลากุ้มได้ปลากุ้ม
13 องศานะครับ ใส่เบิ่ง เท้าคำเตื่อย เอาตัก ตัก ตัก นั่น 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 ได้เลยดีนะ มาเด้ มันขึ้นฝั่งยาย คนมันคนหลายนะ น่า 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 มาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ โอ้ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับ หากินหาอยู่นะครับ
ปลาเลี้ยงปลากระเดิดบ่
เหยียบเข้าไป หูแกบ่ได้ยิน หูแกสิหนักนะครับ แล้วก็หาหอย พอหอยคนหลายมันสิขึ้นมาฝั่งเนาะ หางมหอยขมนะครับนะ งานได้แล้วครับนั่นนะ งา ปลาข้อปลาข้อ โอ้หมานแล้วทางนั้นหมานแล้วครับหมานคือเขาเนี่ยกว่าทางนี้นะ ตอนนี้อากาศหนาว มัน บ่ถึงกับหนาวคักปานใดเนาะยายเนาะ มาลงไปแช่มันจะเย็นนะแบบนี้นะ เพิ่นมีแพนะครับนะ อ๋อ คนดัง คนดังได้มีแพเป็นของเจ้าของ ปะพายแพไปเล่นปะ โอ้ยไปมันก็ไปหะกระด้งเขา โอ้ ฝั่งนั้นก็เป็นโซนหนึ่งของ หนองนะครับ คือหนองยางสลองอันนี้ หนองยางอันนี้ หนองนี่ไหมซื้อมันไหม เมื่อกี้นี่บ่าวตี ตีใหญ่ ทิ่มแหลงน้ำหนีเลย แต่เสื้อแดงในว่านี่แหละเด้อ มาอ่านให้ตานี่ สามตัวแล้ว แต่ละตัวเกือบโลเกือบโล ได้หลายบ่เบิ่งหนู อ๋อโถ ให้พอกิน ใส่เบิ่งหนู
เออปลาคุย
แก้แห่บ่นะบ่ เฮ็ดไปเนาะ ลุงกอง ยินแต่เสียงแล้วสงสัยเติมแล้วนี่ เติมแล้วเรียบร้อยแล้วมันบ่ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ